ข่าวต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจทางหลวงอ่างทองบุก ค้นรถทัวร์ รวบ14ต่างด้าว
ครับ
แสบ
เมื่อก่อนเนี่ยพี่โชคคนงานต่างด้าวเนี่ยเวลาจะลักลอบเข้ากรุงเทพทีเนี่ย ต้องลำบากนะต้องหลบหลบซ่อนๆมาในรถผักบ้างรถขน ผลไม้บ้างนะครับ
ครับ
บางครั้งเนี่ยตายเป็น10 คนก็มีเพราะว่า ขาอากาศหายใจ
ครับแต่ที่นี้มาแปลก
มาแปลก
นะครับ มาช่วงดึกที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ทางหลวงอ่างทองเร่งตรวจค้นบนรถปรับอากาศบริษัทเชิดชัยทัวร์
ครับ
สายเชียงใหม่กรุงเทพ หมายเลขข้างรถ 18-135 ทะเบียน 101264 ปทุมธานีนะครับหลังได้รับแจ้งว่ามีคน งานชาวพม่าหนีเข้าเมือง เดินทางแฝงตัวมากับรถคันดังกล่าว
นะครับ
ก็มีการตรวจค้นจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงของอ่างทองเรานี่แหละครับ
ครับ
ก็ขึ้นไปค้นรถคันดังกล่าวนะครับ ที่บริเวณ หลักกิโลเมตรที่ 52 ตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับพบรถคันดังกล่าววิ่งผ่านมาจึงเรียกให้จอด และเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ รถคันดังกล่าวพบต่างด้าวเป็นชาวพม่าจำนวน 14 คนเป็นชาย 11 คนหญิง 3 คนนั่งปะปนมากับผู้โดยสารบนรถ
ครับ
ควบคุมตัวทั้งหมดสอบสวนที่ทางหลวงอ่างทองกันต่อไป
นะครับโชเฟอร์ของรถทัวร์นะครับบอกว่า ได้ขับรถออกจากเชียงใหม่นะครับแล้วก็รับผู้โดยสารทั้ง 14 คนเนี่ยที่ท่ารถจังหวัดตาก
ครับ
นะครับท่าทางก็มีพิรุธนะเพราะว่าซื้อตั๋วตามปกติครับพี่โชค
ครับ
นะครับโดยไม่ทราบว่าเป็นคนงานต่างด้าว เราก็ไม่ทราบนะ เพราะบางทีคนเหนือคนพม่าหน้าตาเหมือนกันเลย
คล้ายกัน
เหมือนกัน
นะฮะ
นะครับ แต่มีสายรายงานครับนะครับก็เลยไม่รอดตำรวจทางหลวงรวบทั้งหมดครับ14 คนนะครับ
เรียกโรบินฮูด
ครับ
นะแฝงตัวมากับรถทัวร์ก็นึกว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ หรือผู้โดยสารปกติธรรมดาคุณดูรูปพรรณสันฐานนะฮะ
ครับ ดูไม่ออก
ครับ
ว่าเป็นพม่านะฮะ
ก็อันนี้เหมือนกับลักลอบเข้าเมืองเรา
เนี่ย ครับ
นะครับ ก็ หลังจากสอบสวนเสร็จนะครับเจ้าหน้าที่จึงคุมตัวทั้งหมดมามอบให้กับร้อยตำรวจเอกราชันเพชรรุจิร้อยเวรสภ.เมืองอ่างทองสอบสวนและดำเนินคดีกันต่อไป
ครับ